ดีครับก่อน
I I ก็ทำได้
โอเค ไปจ้ะล่ะ
I
สวัสดีครับหรือยัง อันนี้ก็ห่อกินได้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้กินเป็นสลัดเติมพี่คันแอร์เตาซอนี่ อ๋อ อืม นี่ค่ะ เดินมองงามเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ตีกับพาพี่น้องลงทงลงทาลงอันนี้คือเก่าแล้วค่ะ พอดีว่านั่นตีผ้าหมูมา มาเก็บผักกูดเนาะค่ะเนาะ มองนี่แหละค่ะ มองที่ตีเก็บล่าสุดว่าตีว่าจะบ่มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่หมูเพิ่นอยากมาเนาะค่ะ ตีก็เลยพาเพิ่นมาเนาะ แต่ว่าตีจะมาเก็บผักเอ่อแรดีนะคะ เนาะ แต่พาพี่น้องพาน้องพี่น้องไปเบิ่งอันผักกูดนำเนาะค่ะว่าเพิ่นใหญ่แล้วมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ หญ้าแรดี้อยู่นี่หลายหลายค่ะมีแต่อวบๆงามๆแล้วตีจะเฮ็ดเก็บไปนำเนาะค่ะ แล้วก็ จะเก็บอ่าอิหยังเกาะ ผักติ๋วฝรั่งไปนำค่ะ อันมันดุนมากิน แล้วค่ะพี่น้องไปเบิ่งผักกูดนำตีค่ะ นะคะปลา ปลาหมองเก่าค่ะหมองเก่าที่แรกว่าตีว่าจะมาพาพี่น้องมาแล้วเนาะ ว่าจะพาเก็บรอบสุดท้ายแล้ว แต่ว่าหมู่ก็อยากมาค่ะตีก็เลยพาเรามานำเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะค่ะพี่น้องงามเนาะ อืมกลับมาเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ที่เก่าของเรา ที่แรกว่าจะบ่มาแล้วเด้ค่ะ แต่หมู่เราอยากมาเนาะเราบ่มีหมู่มาค่ะมื้อนี้แฟนเราไปเฮ็ดงาน อยากเลยมาเป็นหมู่เราค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องมันใหญ่แล้วเนาะ มันใหญ่แล้วค่ะ แต่หมู่ตีเรามักกินแบบใส่ใส่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ ก็มีอันใหญ่อันน้อยค่ะพี่น้องเนาะ นะพาพี่น้องเก็บจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตีไปเก็บหญ้าแรดี้เนาะค่ะ เพิ่มเนาะค่ะเนาะ ตีอยากกินอยากได้หญ้าแรดี้ค่ะ เอาหมูตีแล้วค่ะแต่ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเดี๋ยวเรามาก่อนเนาะ ตีพาพี่น้องเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาย้ายลงข้างล่างมันดีกว่าค่ะเนาะปูนข้างล่างทางปุ่นเนาะ อืมไปค่ะพี่น้อง พาพี่น้องลงอีกแล้ว อู้ตำแย่ เบิ่งค่ะไวเออร์วีด ไวเออร์วีดเฮาหลายหลายพี่น้อง ตำแยก็หลายค่ะ ตอนนี้ตำแยตอดเลยเด้อ วันนี้อากาศดี ดีดีค่ะ ก็ได้พากันย่างมาเบิ่งผักกูด มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้อง ยาวแล้ว ลาบฟาบเลย เอาได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือจะบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลักษณะแล้วค่ะ แต่มันได้เก็บอย่างอื่นให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะ อืมเนี่ย โอ้โอ้ตำแยตำแยตำแยคลิปอาร์ติซันเด้อค่ะพี่น้องรอบนี้เนาะเพราะว่ามันมันใหญ่แล้วค่ะแล้วตียางลงไปข้างข้างผุนเนาะข้างล่างพุ่นค่ะตอนนั้นตีมาตีพ่อในผ้าพี่น้องยางมาทางนี้เนาะแล้วตีผ้ามาเบิ่งทางนี้นำค่ะน่าจะคือกันแหละเนาะพี่น้องเนาะเขายาวเขาเปิดแล้วค่ะตีผ้าพี่น้องบุโอ้ยตำแย่พี่น้องเอ้ยตำแย่เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งตำแย่เนี่ยตำแย่ได้บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้ามันคือเป็นจังสี่เป็นไม่สวยเลยมันเปิดแล้วไหมคะจะเอามันอยู่บ่เนาะหรือเราเก็บผักอย่างอื่นกันดีดีกว่าไหมอืมแม่นหมดค่ะปะค่ะตีขอบ่เอาหรอกนะคะเนาะเดี๋ยวตีพาพี่น้องไปเก็บผักอย่างอื่นดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้หมู่แล้วมาถ่ายนะคะ I gonna take this พี่น้องเนี่ยงามเนาะ Yeah lady นี่ค่ะเอาไปลวกจิ้มแจ่วเอาไปทอดซุปแป้งทอดเด้อค่ะแซ่บคือกันนี่เก็บโอ้
Hva var det?
Denna lady så jag ska visa i boka.
Ja.
Vad det? แล้วพี่น้องเรามาเก็บนำกันค่ะได้หลายได้หลายนี่งามๆเลยค่ะนี่เอาไปลวกจิ้มแจ่วหรือว่าไปทอดอันนั้นนะคะซุปแป้งทอดนะคะเนาะนี่ค่ะแป้งทอดหลายคักโอ้ยนิดดิโอ้ยย่าเลดี้ หลายค่ะค่ะผักติ้วฝรั่งก็หลาย เนี่ยตีจะมาเก็บอยู่นี่ตีเห็นใช่ละ ก้อนหนึ่ง อยู่ไสเนาะพี่น้อง เห็นงามๆไหมคะ อยู่ฝั่งทางนี้เนาะ มาจอบ มึงหมูติดแล้วก็ ถ่ายคลิปอยู่พุ่น ผักติ้ว พี่น้องว่าโอ๊ยพาย่างเบิ่งอีหยังดอกเนาะ นี่ค่ะ หญ้าแลดีพี่น้อง ซุปแป้งทอด ตอนนี้กำลังงามๆเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะบ่ยาวเด้อค่ะพี่น้อง เอาแค่สั้นๆเนาะ หญ้าแลดี อืม พี่น้องอันนี้งามเนาะ นะคะแต่มันไม่ดอก เราบ่เอา ไปหาเก็บหญ้า ติ้ว ติ้วผักติ้วผักติ้วให้มันดุดจักหน่อยก่อนค่ะ นี่ มันจะคือแค่อีโกยพี่น้องผักติ้วฝรั่ง มันดุดมากินค่ะ นี่ เอ่อภาษานอร์ชื่อว่าเอ็งซิล่ะ อาจจะจำบ่ผิด เอ็งซิล่ะ คนเด็กน้อยฝรั่งก็กินค่ะอันนี้ เจ้ากินเล่น แต่วันเฮาก็เป็นแค่อีโกยพี่น้อง เหมือนกันล่ะค่ะ เก็บไปมันดูด มักกินคัก ยำ เนาะ มันออกดอกเลยค่ะพี่น้อง ออกดอกแล้ว ปะ ย่างต่อไปหาอย่างอื่นกันต่อค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามนะคะ มีรักไทยของเพิ่น สวยมีสีเหลืองสีเหลืองงาม อันนี้ก็สวย อันนี้ดอกสีแดง ที่จะมาเก็บอันนี้ค่ะผัก ผักอ่าคะน้าเข็มเนาะค่ะ นี่ แม่นบ่ อันนี้ล่ะค่ะเนาะ คะน้าเข็ม นี่ค่ะ แซ่บ อุ๊ย มันหยังแก่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอาข้างหน้าดีกว่า เก็บเอาอ่อนๆมัน เยอะแยะเลย คะน้าเข็ม ขนาดตีเก็บไปแซ่บๆพี่น้อง โอ๊ย มันแห้ง มันแห้งเป็นทรงแก่ๆ ไปเก็บข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ เก็บเอาข้างหน้า นี่ค่ะ ยอดสวยๆยอดสวยๆ อืม เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องเบิ่งดู นี่ค่ะ ต้นอ่อนๆเลย เก็บ เก็บไป เดี๋ยวมาแล้วก็เก็บไปค่ะ อ้าพี่น้อง ตีเห็นอยู่ใดแต่ว่าตีบ่ได้เก็บตอนนั้นเนาะ อ่อนมาก นี่ค่ะ โซ โอ้ มียาพี่น้อง บักหลายค่ะ ดูดูดู เต็มไปหมดเลยคุณนะ เต็มไปหมดค่ะ พุ่นเนาะพุ่นเนาะพุ่นเนาะพุ่นยาวไปพุ่นเลยแล้วตีจะเก็บเนาะ ก็เสียงนี่ เก็บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บได้ แซ่บได้พี่น้อง มันจะคือเหมือนบรอกโคลีเนาะ คะน้าเข็มเพิ่นว่า เนี่ย <laughs> รถอันนั้นอันนี้มา รถขายไอติมมาล่ะพี่น้อง อ่า แล้วเนี่ยดอกฟันสิงโต หลายเนาะเดี๋ยวตีมาเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะ ดอกฟันสิงโต หืม ดอกฟันสิงโตมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ หมูหมูตีแล้วก็ไทยดอกฟันสิงโต บ้านเราก็หลายหลายเดี๋ยวตีไปเก็บบ้านเรามาเฮ็ด ตากแห้งเฮ็ดชาค่ะ ตีพาเราไปเก็บผัก ผักกันนั่น ผักกาด อืม วันนี้ได้ ผักแปลกๆนำค่ะ ป้าพี่น้องแนมงามเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะ อืม เสียงนก เต็มอยู่พี่น้องแนมแนม ปฏิโท โซนโน่นนั้นบ่รู้แก เดี๋ยวนะ มีคนมาเก็บนำค่ะนี่ อืม พี่น้อง เขาเจ้าเก็บไหม เขาเจ้าก็หัวมันกินได้คือกันเนาะ หาซัว อบอวบอบอวบ อบอวบค่ะ อืม เต็มอยู่ หลายคักเนาะพี่น้อง ข้ามไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันงาม มันอวบค่ะ อืม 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 คุณนะ มีอะไรเก็บแล้วก็เก็บนะคะเนาะ มีหยังเก็บเฮาเก็บไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันแก่มันเก็บบ่ได้ค่ะ อืม